สวัสดีครับ พอดีครูอภิวัฒน์นะครับ มาเปิดคลิป YouTube นะครับ แล้วก็มาเห็นคลิปนี้นะครับ เป็นการสร้างหน้า Login นะครับ แต่เป็นการสร้างจาก พี เอช พี แล้วก็ MySQL นะครับ ก็เลยอยากเอามาประยุกต์ทำในเว็บแอป หรือว่า Google Apps Script นะครับ เพื่อให้ได้หน้าตา Login แบบนี้นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะแชร์ลิงก์นะครับสำหรับคลิปนี้ใต้คลิปสอนให้นะครับ ท่านก็เปิดมานะครับ คลิปนี้เหมือนกันกับผมนี่แหละนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เขามี source code นะครับ ให้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ source code นี้นะครับ พอเปิด source code เข้ามานะครับหน้าไม่ปลอดภัยนะครับ ไปที่เว็บไซต์โอเคมาแล้วนะครับ How to create login form in พี เอช พี with MySQL นะครับ เราก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ นี่เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ จะมีโค้ด เอช ที เอ็ม แอล อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาโค้ดนี้แหละนะครับ ไปประยุกต์เป็นเว็บแอปด้วย Apps Script กันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เปิด Google Drive เข้ามานะครับ แล้วก็มาสร้างนะครับ Apps Script นะครับของ Google นะครับ พอเปิดสร้าง Apps Script นะครับ เราก็มาตั้งชื่อโครงการนะครับ โครงการไม่มีชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็นชื่อ Login นะครับ สองพันยี่สิบสอง ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นกดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ my function นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น do get นะครับ แล้วก็เอาเคอร์เซอร์มาไว้บรรทัดที่สองนะครับ พิมพ์ตัว R ขึ้นมา เลือกเป็น return เคาะวรรคพิมพ์ตัว H นะครับ เลือก เอช ที เอ็ม แอล service นะครับ แล้วก็พิมพ์ dot ลงไป จากนั้นเลือก create template from file นะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมา ใส่ single quote เข้าไปพิมพ์คำว่า index นะครับ แล้วก็นะครับ dot evaluate นะครับ วงเล็บเปิดปิด จากนั้นเอาเคอร์เซอร์ไว้ข้างหลังสุดเคาะ enter ลงมาพิมพ์ dot อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกอันแรกเลย add meta tag เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมามา copy viewport ตรงนี้นะครับ สีแดงๆนี้นะครับ เนี่ยนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ จากนั้นเคาะ enter มา dot อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลื่อนลงมาล่างสุด set x frame นะครับ option mode นะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมา เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มา copy ตัวหนังสือแดงๆนี้แหละ เอช ที เอ็ม แอล service นะครับ เนี่ย เอาตั้งแต่ เอช ที เอ็ม แอล service ไปจนถึง allow นะครับ กด Ctrl C Ctrl V เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน do get เรียบร้อยมีแค่นี้นะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายบวกครับ เอช ที เอ็ม แอล ครับ แล้วพิมพ์คำว่า index นะครับ index ครับ กด enter ครับ แล้วเราก็มาที่เว็บที่เขาแชร์ให้เรานี่แหละนะครับ โค้ดให้เรานี่แหละนะครับ ก็ copy นะครับ ลากลงมาข้างล่างเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ลากลงมา อ่า ลากเกินหรือเปล่าเนี่ยนี่น่าจะเกินแล้วนะเนี่ยนะครับ นี่นี่นี่นะ มาจนถึง slash html ก็พอนะครับ Ctrl C ครับ จากนั้นนะครับ ลบออกให้หมดเลย Ctrl V ลงไปนะครับ เนี่ยเราได้ เอช ที เอ็ม แอล แล้วนะครับ ในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ มันก็จะมีการเชื่อมไปที่ ซี เอส เอส นะครับ บรรทัดที่ห้าเนี่ยนะครับ ซี เอส เอส บรรทัดที่หก จะมีการเชื่อมมาที่ Font Awesome นะครับ อ่ะ เราก็มาสร้าง ซี เอส เอส ก่อนกดบวกครับ ไปที่ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วพิมพ์ ซี เอส เอส นะครับ กดปุ่ม Enter นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ลบให้หมดเลยนะครับ แล้วพิมพ์ tag style นะครับ style นะครับ S T Y L E style แบบนี้ครับ แล้วก็ slash style นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเอาเคอร์เซอร์ไว้ตรงกลาง กด enter ลงมานะครับ รอโค้ดเอามาใส่นะครับ โค้ดก็กลับมาที่เว็บนะครับ ออนไลน์นี่แหละนะครับออนไลน์ตัวนี้เราก็ก๊อปตั้งแต่ body เป็นต้นไปนี่นะครับ ลากลงไปข้างล่างเลยนะครับ body มาจนถึงโค้ดนะครับเนี่ยครับ color นะครับ ตรงนี้ปีกานะครับ มาถึงปีกาตรงนี้ Ctrl C จากนั้นกลับมาที่สไตล์ของเรา Ctrl V ลงไป นี่คือโค้ด ซี เอส เอส นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ลองกดปุ่มบันทึกดูก่อนนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นเว็บแอปเลยนะครับ มาที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ การทำให้ใช้งานได้นะครับ รายการใหม่ แล้วก็มาที่รูปฟันเฟืองนะครับ เลือกเป็นเว็บแอปครับ มาที่ฉันเท่านั้นเลือกทุกคน คลิกการทำให้ใช้งานได้นะครับ ตอนนี้เราจะสร้างให้เป็นเว็บแอปขึ้นมาก่อนนะครับ ทีนี้ตามตัวอย่างเขาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีนะครับมีรูปพื้นหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหารูปพื้นหลังกันนะครับ เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วพิมพ์คำว่า background นะครับผมจะพิมพ์คำว่า background b a c k นะครับ background นะครับ แล้วก็ไปค้นหารูปนี่นะครับ จะใช้รูปใกล้ๆแถวๆนี้แหละนะครับคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็โอ้น่าจะไฟล์ใหญ่พอสมควรอ่ะขอเปลี่ยนเปลี่ยนรูปใหม่ดีกว่านะครับ หารูปแบบธรรมชาติสวยๆนะครับ นิดนึงนะครับ รูปนี้ได้ไหมนะครับ รูปนี้ก็น่าจะได้ โอ้ยิ่งยิ่งละเอียดมากอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ลองคลิกเข้ามาดูซิอ๋อเป็นภาพใน Pexel นะครับอ่า Pexel นะครับ คลิกเข้ามานะครับ แล้วคลิกขวาที่รูปนะครับ คลิกขวาที่รูป คัดลอกที่อยู่นะครับ ให้เลือกเป็นคัดลอกที่อยู่รูปภาพนะครับ จากนั้นกลับมาที่โค้ดของเรานะครับอ่าตอนนี้สร้างเป็นเว็บแอปเรียบร้อยนะครับ แต่เรากดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ ให้มาที่ไฟล์ ซี เอส เอส นะครับ บรรทัดที่ สี่ background image เห็นไหมครับ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ ให้เราลบโค้ดเดิมออกไปนะครับ แล้วก็ Control V นะครับ ให้สุดท้ายของลิงก์นี้ให้เป็นชื่อนามสกุลไฟล์ก็คือ .jpeg นะครับ หรือ .png นะครับ ถ้าไม่มี .jpeg หรือ .png นี่แสดงว่าลิงก์ไม่ถูกนะครับ ถ้าแบบนี้ถึงจะเป็นลิงก์รูปได้นะครับ ก็กดบันทึกนะครับ พอบันทึกเสร็จนะครับอ่ะมาทดสอบดูนะครับ คลิกการนำทดสอบไปใช้งาน แล้วก็คลิกที่ลิงก์ทดสอบครับ พอเปิดลิงก์ทดสอบขึ้นมาอ่าก็ยังไม่โชว์อะไรทั้งสิ้นนะครับ โค้ดเรายังไม่สมบูรณ์นะครับ เห็นแค่นี้นะครับอ่าเราก็มาทำโค้ดต่อครับอ่ากลับมาที่เสร็จสิ้นก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ index กับ ซี เอส เอส ยังไม่เชื่อมหากันนะครับอ่าเราจะเชื่อมกันยังไงนะครับ วิธีการนะครับ ให้คลิกมาที่รหัส .gs ก่อนนะครับอ่าแล้วก็พิมพ์นะครับ เอช ที เอ็ม แอล service นะครับ พิมพ์ตัว h ขึ้นมา เอช ที เอ็ม แอล service นะครับ แล้วก็ dot และเลือก create เอช ที เอ็ม แอล output นะครับ ตรงนี้นะครับ output from file คลิกตรงนี้เลยนะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมาใส่เครื่องหมาย single quote และพิมพ์คำว่า ซี เอส เอส นะครับ พิมพ์ชื่อไฟล์นี่แหละ ซี เอส เอส ตัวนี้นะครับ พิมพ์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเคอร์เซอร์ไว้ข้างหลังสุด แล้วพิมพ์ dot นะครับ แล้วก็เลือก get content นะครับ get content ตัวนี้นะครับคลิกนะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิด จากนั้นนะครับให้เอานะครับเคอร์เซอร์ไว้ข้างหน้านะครับ พิมพ์เครื่องหมายน้อยกว่า เครื่องหมาย question mark เครื่องหมายคำถามนะครับ เครื่องหมายอัศเจรีย์เครื่องหมายตกใจ แล้วพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับลงไปแบบนี้นะครับ เคาะวรรคหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นมาหลังสุดเคาะหนึ่งครั้ง พิมพ์เครื่องหมาย question mark แล้วก็เครื่องหมายมากกว่านะครับคำสั่งนี้จะเป็นการเชื่อมไฟล์ ซี เอส เอส นะครับกับไฟล์ index นะครับ ให้เราคลุมทั้งหมดนะครับ คลุมทั้งหมด คลิกขวาตัดเลยนะครับ คัดเลยนะครับ ตัดบรรทัดนี้ออกไป และมาที่ index ครับ เอามาแทนที่บรรทัดที่ ห้า ครับ นี่นะครับ บรรทัดที่ ห้า ลิงก์ตัวนี้นะครับ เรา delete ไปเลย Ctrl V นะครับ โค้ดที่เราพิมพ์มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ วางลงไปตรงนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับอ่าเมื่อมันเชื่อม ซี เอส เอส นะครับกับ Index เสร็จนะครับอ่ามา refresh หน้าตาดูครับ refresh ดูนะครับ นี่มาเรียบร้อยนะครับ มีรูปฉากหลังนะครับ แต่ก็ยังไม่ครบอีกนะครับ จะมีรูปไอคอนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะมี Font Awesome อยู่ สอง จุดนะครับ เราก็ไปค้นหารูปอ่าโอเคนะครับ ผมก็จะไปค้นหารูปไอคอนนะครับ ค้นหานะครับ ผมจะค้นหาคำว่า user icon กันแล้วกันนะครับ user image ก็ได้ user icon ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเอามาใส่กันให้นี่นะครับ ก็มาลองเลือกรูปนะครับ ยกตัวอย่างสักรูปนะครับ เอารูปอะไรก็ได้นะครับ อยู่ที่เราชอบก็แล้วกันนะครับ รูปนี้ก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับ เผื่อมีรูปน่าสนใจนะ ก็เยอะอยู่นะฮะเนี่ยรูปนี้ก็ได้นะครับ รูปมีคนบวก user icon เอาเยอะแยะเลยไม่รู้จะเลือกรูปไหนอะนะครับ เดี๋ยวตัดสินใจเลือกสักรูปก็แล้วกันนะครับแป๊บแป๊บแป๊บนะครับอ่ะสมมติผมเอารูปนี้ก็แล้วกันนะครับอ่าคลิกเลือกรูปนี้นะครับ คลิกขวา คัดลอกที่อยู่รูปภาพนะครับอ่าโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็กลับมาที่โค้ดครับนะมาที่โค้ดของเรานะครับ เอามาใส่ตรงบรรทัดที่ สิบ imgsrc นะครับ ตรงนี้นะครับ image อะไรนี่เอาออกหมดเลยนะครับ เอาออกหมดเลยนะครับเนี่ยครับ png นี่นะครับ delete ทิ้งไปเลยแบบนี้ แล้ว Ctrl V ลงไปนะครับ ให้สังเกตท้ายสุดจะต้องเป็นนามสกุลไฟล์นะครับ dot png แบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ กดบันทึกได้เลยครับ บันทึกเสร็จมา refresh ดูนะครับ ภาพนี้แหละนะครับ ดูซินี่นะครับมาแล้วนะครับ มีภาพไอคอนโชว์ขึ้นมานะครับ ต่อไปไอคอน สอง อันนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า Font Awesome นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรานะครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาครับ พิมพ์คำว่า cdn นะครับ cdn วรรค font awesome นะครับ cdn วรรค font awesome กด enter ครับ จากนั้นนะครับเข้าไปที่ลิงก์แรกเลย font awesome library cdn js ตัวนี้แหละนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ และมาที่บรรทัดแรกนี่บรรทัดที่แรกสีส้มๆนี่แหละนะครับ มาที่สัญลักษณ์นะครับน้อยกว่ามากกว่าตรงนี้นะครับ copy link tag นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการ copy Copy เสร็จนะครับ มาที่โค้ดครับ เอามาแทนที่บรรทัดที่ หก นะครับ ในไฟล์ index ของเรานะครับ บรรทัดที่ หก นี่ลบทิ้งเลยครับ กด delete นะครับ Ctrl V ลงไปนะครับนี่ยาวหน่อยสอง สามบรรทัดไม่เป็นไรนะครับ กดปุ่มบันทึกเลยนะมา refresh ดูครับ มา refresh ดูนะครับ จากสี่เหลี่ยมนี่นะครับจะเป็นรูปนะครับไอคอน user กับกุญแจล็อกนะครับ เพื่อให้เราใส่ user name กับ password นะครับ ถ้าเราพอใจภาษาอังกฤษ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับในในหน้าเว็บของเรานะครับ แต่ถ้าเราอยากได้เป็นภาษาไทยล่ะนะครับ ไปแก้ตรงไหนอ่ะมาภาษาไทยนะครับ บรรทัดที่ สิบสาม เห็นไหมครับ enter the username นะครับ เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อผู้ใช้นะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็ password นะครับ placeholder ตัวนี้ password ก็คือรหัสผ่านนี่แก้เป็นรหัสผ่านนะครับ ชื่อปุ่ม login นะครับ ถ้าอยากได้ปุ่มเป็นภาษาไทยก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ value เท่ากับ login เนี่ยก็เป็น value เท่ากับลงชื่อเข้าใช้นะครับ เป็นชื่อปุ่มลงชื่อเข้าใช้ นี่ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยทั้ง สาม จุดนะครับ ก็กดปุ่มบันทึกนะครับ บันทึกเสร็จมา refresh ดูซิข้อความเป็นภาษาไทยไหม นี่เป็นแล้วนะครับ แต่ก็เป็นภาษาไทยยังไม่สวยนะครับ ถ้าอยากให้ฟอนต์สวยก็ต้องเป็นฟอนต์ Google Font ใช่ไหมครับก็ต้องเป็น Google Font นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดถึง Google Font ขึ้นมานะครับไปที่ Google Font นะครับ เปิด Google ขึ้นมานะครับ พิมพ์คำว่า Google Font วรรค Font F O N T เลยนะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่เว็บ Google Font ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ Language ตรงนี้นะครับ เราอยากได้ฟอนต์ภาษาไทยก็คลิกไปที่ Language นะครับ แล้วก็เลือกไทย นี่นะครับ มีแต่ฟอนต์ไทยสวยๆ พอได้ฟอนต์ไทยเสร็จเราอยากได้ฟอนต์ไหนเราก็คลิกเข้าไปที่ฟอนต์นั้นเพื่อดูตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ สมมติว่าเราอยากได้ประมาณ light สามร้อยใช่ไหมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็อ๋อตอนนี้มันโดนคลิกอยู่นะครับ ถ้าอยากได้เป็น light สี่ร้อยแล้วก็ต้องคลิก select this style นะครับ มันก็จะเป็นค่าของฟอนต์แบบ สี่ร้อย นะครับ ถ้าเราอยากได้หนากว่านี้ ห้าร้อย แล้วก็คลิก select this style นะครับ เนี่ยมันก็จะโชว์โค้ดขึ้นมาแบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะเอาสัก สี่ร้อย ก็แล้วกันนะครับอ่าตอนนี้เป็นการเลือกไปที่นะครับ select ไปที่ สี่ร้อย นะครับ และตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น import นะครับ ผมจะคลิกไปที่ import นะครับ แล้วก็ตรง style นะครับ slash style ตรงนี้นะครับ ผมจะ copy นะครับ ตรงนี้นะครับ import นะฮะ style slash style นะครับ เรามีอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้อง copy คำว่า style มาอีกนะครับกด copy เฉพาะโค้ดตรงนี้คัดลอกมานะครับ add import ตรงนี้ จากนั้นกลับมาที่โค้ดของเราครับ นี่เอาไปไว้ที่ ซี เอส เอส เลยนะครับเอาไว้ที่ ซี เอส เอส นะครับ เคาะ enter ลงมาก่อน body Ctrl V ลงไปนะครับ เราก็จะได้ import ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับถ้าเราอยากให้นะครับฟอนต์ทุกฟอนต์นะครับในในหน้านี้นะครับเป็นฟอนต์ภาษาไทยนะครับ ตามที่เราต้องการเราก็พิมพ์ดอกจันแบบนี้ครับ ปีกาเปิดปิดแบบนี้ครับเคาะ enter ลงมานะครับ แล้วก็มา copy code ครับทีนี้นะครับ นี่ครับ font family เห็นไหมครับนี่ font family ก๊อปบรรทัดนี้เลยนะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็เอามาวางนะครับในปีกานี้แบบนี้ครับนี่ font family นะครับ กดปุ่มบันทึกครับทีนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มา refresh ดูครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ รหัสผ่านนะครับ เป็น Google Font สวยแล้วนะครับ ลงชื่อเข้าใช้ตัวเล็กนิดนึง ก็ไปไปเพิ่มฟอนต์ได้นะครับ ตรงลงชื่อเข้าใช้นะครับ ปุ่มลงชื่อเข้าใช้น่าจะเป็นปุ่ม Login นะครับ ตรงนี้นะครับ Login เราก็นะครับไปเอา font size บรรทัดนี้มาก็ได้นะครับนี่นะครับ Ctrl C นะครับ ให้ฟอนต์ในปุ่ม Login มีขนาดเท่าไหร่นี่ครับ มีขนาด สิบแปด มีขนาด ยี่สิบ นะครับ อยู่ที่เราอยากให้เล็กให้ใหญ่นะครับ ก็บันทึกดูครับ บันทึกก่อน มา refresh ดูครับลงชื่อเข้าใช้มันตัวเล็กนี่นะครับ ใหญ่เรียบร้อยนะครับ ก็มีขนาดไซส์เท่ากันละทุกอันแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ นี่คือการทำหน้า Login นะครับ ที่มีรูปไอคอนนะครับ แล้วก็มีรูปนะครับ แผ่นใสๆตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปทำโค้ดต่อครับ ว่าถ้าคลิกพิมพ์ลงชื่อเข้าใช้รหัสผ่าน แล้วกดลงชื่อเข้าใช้นะครับ ให้ Login ทำอย่างไรก็คลิปสอนไว้หลายคลิปมากเลยนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำแค่การทำหน้าตานะครับ ให้เรานะครับไปลองประยุกต์ใช้นะครับ ตามคลิปสอนเขาดูนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เจ้าของคลิปในการสอนหรือว่าแนะนำในครั้งนี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ